ยายว่าเบื่อหลายว่าซั่นโอ๊ยพ่อใหญ่เดี๋ยวความเราบอกไปเลย <laughs> โอ้โอเคครับเจ็ดร้อยสามสิบท่าน สัญญาณนี้ถ้าไม่มี Wi-Fi นี่ไม่มีไม่มีเลยใช่ไหมเอ่อ
ค่ะบ่ค่อยมีสัญญาณ
เลยสัญญาณ อืมมันอยู่ติดภูเนาะก็คุณยายก็เข้มแข็งได้แม่เด้อบ่มีหยังเดี๋ยวคดีก็คือสิบ่โดนดอกอ่าก็เคลียร์กันไปครับมันบ่แม่นคดีที่เป็นคดีอาญาหยังนะแม่มันเป็นคดียอมความกันได้ครับเว้าจากันได้ผมที่โตนลูกหลานน่ะนะผมที่โตนหลานผมก็เลยบ่อันนี้ดอกเอ๊ะเหนื่อยใจไหมล่ะเหนื่อยเออลูกลูกมาอยู่ตอนนี้เป็นไงบ้างลูกตอนนี้อยู่บ้านอยู่บ้านเนี่ยที่อยู่ผาขาวเนาะอันมือนึงกินเปลืองวะอันเล็กน้อยลูกชายเขา
กินบ่แม่นเบิดมื้อละแม่นค่ะ
กินโอ้
เพราะว่าอยู่มันจอยไหมคะ
บ่
เป็นได้จอยค่ะหนูก็เลยอันคุ้มไม่กินค่ะ
เอ้า แล้วเล่นเกมเล่นๆก็เออลืมวันลืมนี่ไปเนาะก็อยู่กับแม่ก็มีความสุขอีกแบบนึงเสื้อเขียวคือสวยแท้ผู้ใดเนาะโอ้แม่ตัวเนี่ยโอ้ยดูเสื้อเขียวคือสวยแต่นี่ผมละเล่งตั้งแต่หาโฟกัสแม่แปดร้อยสิบเอ็ดท่านดูดิแม่หลายๆช่องนะครับที่กำลังติดต่อสัมภาษณ์มาเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมสัมภาษณ์กลับไปกับน้องเอ๋ให้ให้น้องเอ๋เซามีแฮงนิดนึงนะครับเพราะว่าน้องเอ๋เมื่อกี้เนี่ยไปฉีดยามาเข็มสองแล้วก็จะไปออกรายการดังด้วยในอาทิตย์นี้แหละนะครับอ่าก็จะขึ้นไปกรุงเทพครบสองเข็มแล้วนะครับผมผมก็ครบสองเข็มแล้วนะครับเอ๋ก็ครบสองเข็มเรียบร้อยแล้วก็น่าจะเดินทางไปทำงานทำมาหาเงินได้นะครับระยองชัดเจนนะครับผมแชร์วนไปสามเอ่อแปดร้อยสามสิบแปดท่านแม่ยังสวยต้นตาปีจากสุราษฎร์เห็นไหม เอฟ ซี ของเอ๋เนี่ยอยู่ทุกที่นี่ครับรักเอ๋อย่าลืมอุดหนุนแบรนด์ของเอ๋ไฮยาบูของเอ๋ด้วยนะอ่าเพราะว่าตอนนี้เอ๋ไม่มีรายได้ทางช่องอื่นทางช่องทางอื่นเลยนอกจากขายเซรั่มของตัวเองยอดกำลังดีด้วยเป็นยังไงบ้างยอดแต่ละมือส่งท่านบ่
เมื่อคืนนี้ขายดีมากเลยค่ะ
เฮ้ยอีหลีบ่แสดงว่ามีผลนะ
ค่ะ ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี แล้วก็ทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาอุดหนุนนะคะ
อืม
ก็มีพี่ๆหลายคนที่เอาไปใช้แล้วก็บอกว่าใช้ดีนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
งานเห็นบ่เว้าเก่งขึ้นหลายเอาตัวรอดได้เวลาสัมภาษณ์วันๆเนี่ยเจอสื่อสัมภาษณ์เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับถ้าคนจิตอ่อนขวัญขวัญจะเจิงไปเลยนะเมื่อตอนที่กำลังฉีดวัคซีนอยู่ที่ว่าการอำเภอศรีบุญเรืองอ่ะสัมภาษณ์สองช่องใหญ่ด้วยแล้วตอนนี้กำลังโทรบุญวันบุญวันอยู่เนี่ยผมต้องใช้ Wi-Fi อย่างเดียวโทรกลับนะฮะเดี๋ยวก็จะสัมภาษณ์อีกรอบนึงอืมแชร์วนไปนะครับคุณแม่ยังสวยคุณแม่ยังสวยเดี๋ยวสักครู่ในห้างจรัญธรสวัสดีครับเอ่อหลายท่านเมืองมิลานฟังมาจากอิตาลี
นางขี่มะ
มิลานไม่เป็นไรแม่ตรงนั้นแหละถูกแล้วไม่เป็นไรครับให้ให้แม่ตรงนี้ด้วยเพราะว่าตอนนี้พวกผมออกออกรายการด้วยกันบ่อยๆแต่ว่าคุณแม่เนี่ยพี่วานเป็นลูกเคืองหน้าคมมากเลยครับคุณแม่นะครับก็จะต้องโชว์หน้าคุณแม่ด้วยบางทีคุณแม่จะต้องไปเป็นเพื่อนลูกสาวด้วยนะเวลาไปต่างประเทศนะครับไปต่างประเทศไป ร้องเพลงบางคนบอกว่าทำไมน้องยังร้องไม่เก่งทำไมต้องให้ร้องเพลงเก่งบอกเก่งมันก็ต้องฝึกครับ แล้ว ขนาดนักมวยยังมาเป็นนักร้องได้เนาะอืมมันไม่ยากหรอกครับจากสปปลาวครับผมสบายดี เห็นไหมครับอ่าปิดแมสด้วยไม่เป็นไรครับผมฉีดสองเข็มสามเข็มแล้วอืม
อันนี้ก็ฉีดแล้วจ้าฉีดสองเข็มแล้วค่ะ
ฉีดหมดแล้วครับฉีดหมดแล้วนะเนี่ยฉีดหมดแล้วนะกรุงเทพชัดเจน
ครบสองครบสองเข็มแล้วค่ะ
เห็นไหมครบสองเข็มคุณยายก็น่ารักแท้แมนคุณยายไม่ตื่นกล้องด้วยนะอืมคุณยายสบายคุณยายคุณยายเป็น เอฟ ซี มาจากชัยด้วยผมดีใจมากบอกคุณยายเคยดูใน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 โทรทัศน์ในมือถือมาสั่น
เบิ่งประจำล่ะ
อ่า น้าแม่เนาะ
ตลาดกับ
แล้ววันนี้
ประจักษ์ชัยล่ะ
คุณแม่ก็แกงเห็ดไว้ให้เราด้วยนะครับอืมลูกสาวสิมาบ้าน อย่าถิ่มน้องเอด้วยจ้าโอ้ยดีใจนะครับขอให้เอประสบผลสำเร็จในชีวิต สบายดีจากสปปลาว เอฟ ซี ชัยภูมิพี่น้องชัยภูมิ